สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ที่ไปส่งมอบแทนลุงพล เราเอ่ยชื่อลุงพลไปแล้ว เราก็บอกว่ามันเป็นของลุงพลเนาะวันเกิดวันของขวัญวันเกิดลุงพลนะคะแต่ว่าบางคนเขาไม่ได้ยินนะคะ
ใช่ อืมไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินในคำที่เรา
ไม่ได้ยินเพราะแม่
พูดค่อย
พูดค่อยพูดไม่ดังนะครับพูดเบาเนาะ
ค่ะแม่พูดเบาพูดเบาแต่บางคนบางช่องก็ได้ยินนะ
ได้ยินครับขนาดผมอยู่ด้านนอกผมยังได้ยินเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็
ก็น้อยใจอยู่ในจุดนั้นแหละเราพอดีลงไลฟ์สดปุ๊บเลยเราเพราะว่าแม่บ้านจะรับตัวนี้ไม่ได้
น้อยใจ อ๋อครับ อ่ะ
ก็
มีมี
เพราะว่าเราทำด้วยใจเนาะพอมาเจออะไรแบบนี้แล้วก็นั่นแหละ
ใช่ ค่ะใช่ใช่
มันอยู่ข้างในนะมันออกมา
ค่ะ เราทำ ทุกคนน่ะแหละเพราะว่าแม่บ้านไม่ได้ว่าแม่บ้านจะส่งมอบคนเดียววันนั้นน่ะ
สัมภาษณ์สิครับว่าใจอะไรผมเนี่ย
แม่บ้านต้องก็เรียกยูทูบเบอร์นะหลายคน
สัมภาษณ์สิครับ
ที่มาช่วยกันส่งมอบเพราะว่าทุกคน ช่วยกันทำอยู่แล้วอยู่ในจุดนี้ไม่ใช่แต่เพราะแม่บ้านคนเดียว
ครับ แล้วเสียใจ
ก็ <laughs> เป็นบางคนก็เข้ามาขอโทษนะเข้ามาขอโทษนะ
อืม อ๋อ
ในคำที่เขาพูดออกมาเขาบางครั้งเขาพูดเขาได้ยินจากช่องอื่นมามันก็ไม่ได้ยิน
อืม ครับ
แต่พอเขา มาอีกช่องนึงกลับได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาขอโทษเป็นบางคนแต่แม่บ้านก็ไม่ว่าอะไรหรอก
แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ด่าไปแล้ว
นะคะ
อืม
ก็จะทำดีต่อไปค่ะไม่ได้จะท้ออยู่แค่นี้
อ่ะ ครับ
ไม่เราเป็นแค่สะพานบุญให้ลุง
น้อยใจเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ให้กำลัง
ค่ะ
บอกแค่นั้น
ใจแม่บ้าน
ค่ะ
ให้กำลังใจนะครับแม่บ้านบ่าวหอมนะครับ
ค่ะ ก็ ตรงนี้ก็ เดี๋ยววันนี้เราไปส่งนะพัดลมด้วยกันเนาะค่ะ
อ่า วันนี้ก็ไปทำดีอีกนะครับ
ใช่ ค่ะเพราะว่ายังเหลืออยู่มันต้องตกค้างอยู่พัดลมกับผ้าสแลมเนาะ
ครับ
เราก็
พัดลมกี่ตัวครับทั้งหมด
20 ตัว
อืม
แล้วก็
ผ้าแสลมเลย
ผ้ากันศาสตร์น่ะ
อ๋อครับ
ผ้ายาง
ผ้ายางกันศาสตร์น่ะ30 ไม้
ครับ
รวมทั้งหมดแล้วก็ตกแล้ว40,000 กว่า
โอ้
ของที่ส่งวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานก็แสนกว่าวันนี้ก็สี่
เบ็ดเสร็จ ทั้งหมดน่ะ160,000
อ๋อ 160,000นะครับ
ค่ะ 160,000 เต็มๆนะคะ ค่ะทางผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ท่านมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดลุงพลนะคะย้ำด้วยนะคะตัวนี้น่ะเป็นของขวัญวันเกิดลุงพลนะคะ
อืม อืม ใช่
แต่ว่าบังเอิญลุงพลติดธุระเมื่อวานนี้ก็ออกมาก่อนโดยที่ไม่ได้ส่งมอบให้กับทาง หน่วยงานเนาะเมื่อวานนี้ ผู้ใหญ่มาถึงเนาะ
ครับ
ค่ะแม่บ้านก็เลย <laughs> ก็มีแม่น้องมาต่อยส่งเนาะ
ที่ให้ตัวแทนเขาแหละรับแต่ว่าเขามาช้าเขา
ค่ะก็เลย ค่ะ
ไม่รอทาง
อืม แล้วม
แม่บ้านก็พูดไม่ออกแล้วเนาะ
ี ยังไงมีใครจะถามอะไรอีกไหมครับ
มีใครถามอะไรอีก
ก็ไม่มีเนาะ
บ่มีหยังหรอกครับผม
ขอให้แม่บ่าวหอมก็ทำดีต่อไปนะคะ
สิ่งไหน
เป็นกำลังใจให้แม่บ่าวหอมค่ะ
ที่เราทำไปแล้วเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ไม่ต้องไปสนใจดอกแม่เออก็ตามที่ผมบอกกันละ บ่ต้องไปสนบ่ต้องไปแคร์ครับ
เนาะทำดีต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้แม่หอมนะคะ
ขอเป็นกำลังใจ
แม่บ่าวหอมนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดด้วยใจแม่ ก็คือที่ผมด่าครับผมเมื่อคืนนี่นะ
โอเค ก็ขึ้นนะครับเมื่อคืนเนาะ
ไปอีกชุดหนึ่งแล้วนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็ต่อไปก็ต้องเข้มแข็งกว่านี้นะคะ ต้องเข้มแข็งกว่านี้นะคะเพราะว่า
จ้ะ
เฮาได้สร้างภาพของเฮาไปแล้วแม่บ่ต้องไปสนใจครับผมเฮาได้ยอดวิวยอดไลค์แล้วแม่
แม่บ้านก็มา
ดูแม่บ้านแล้ว
ก็ไม่ใช่น้อยๆเนาะก็ระยะเวลาก็ปีหนึ่งใช่ไหมถึง
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วบุกเบิกมาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วนะคะ ก็อดทนต่อไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับผม
ค่ะ
สู้ๆค่ะ สู้ๆไม่เป็นไร
ค่ะ เหนื่อยพากันเหนื่อยมาตั้งนานเลยนะกว่าจะได้จุดนี้มา กว่าจะมาถึงจุดนี้เนาะ
ให้กำลังใจแม่บ้านหน่อย
ครับก็ให้กำลังใจแม่บ้านเนาะสู้กับพวกเราต่อไปครับ
ครับ ครับผมก็ไม่ต้องท้อนะครับ
แค่นี้เนี่ย
นั่นน่ะ
นี่นะครับ
เหนื่อยทุกคนแหละอยู่ที่ว่าใครจะรับได้ไม่รับได้
ดูเหมือนแม่หอมไม่หลับไม่นอนเนาะ
ค่ะ FC ทุกคนนะคะ เข้ามาให้กำลังใจแม่บ้านเยอะมากนะคะ เยอะมากแล้วกราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ทุกๆคนเลยนะ FC ไม่ว่าจะเฉพาะ FC นะคะแอดมินทุกคนนะคะค่ะวิ่งเข้ามาให้กำลังใจแม่บ้านนะคะตื้นตันใจมากๆนะตัวนี้นะคะก็จะสู้ต่อไปนะคะ จะเข้มแข็งกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ ไม่อ่อนแอนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะภารกิจต่อไปของเราก็เดินหน้าต่อไปนะคะ
ครับ เดินหน้าต่อไปเนาะเดินหน้า
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำความดีต่อไปนะครับคุณแม่เนาะ
ทำ ดีไม่มีท้อแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเค
ก็เป็นบทเรียนนะคะ
ขอขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับ
แล้วก็รู้ไว้แล้ว
ขอจบไปเพียง
ทุกคนนั่นแหละ
ใจนิดนึงนะครับ
บิ้วขนาดเนาะ
วันนี้นะครับก็สวัสดีครับ
แม่หอมกินข้าวหรือยัง ยังไม่กินข้าว
โอ้โจโอ้โจ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรหรอก ทุกคนเจอแบบนี้แหละ แม่บ่าวหอมเอ้ย แต่เราก็ต้องสู้ ถือว่าเป็นบทเรียนเราเนาะ จะได้รู้ไว้ เราก็เข้มแข็งเหมือนอะไรนะ ที่ว่าเขาซุบแล้วมันแข็งนะ
วุ่นวาย มันก็ไม่วุ่นวายหรอกค่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ แค่ว่าเราก็เป็นสะพานบุญ
น้อยใจแค่นั้นแหละเนาะ
ไม่เราทำไม่ได้ทำ
เพียงแต่ว่าบางบางทีบางโอกาสบางเวลามันก็
คนเดียว
นั่นแหละ ค่อยรู้ ค่อย
ลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปเราทำ
เมื่อวานแม่บ้านบ่าวหอมพูด
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านกกอก
อยู่ในลำคอ
จ้ะ
ช่องเลยไม่ได้ยิน อ๋อ
หน่วยงานสาธารณสุขเนาะ
มัน
เออ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดีแล้ว เขาก็ยังชมเจ้าเลยว่า โอ้ แม่บ่าวหอมนี่ น่าเห็นใจเนาะ เขาคอมเมนต์มาว่า ทำดีแล้วทำไมคนคิดอย่างนี้ ก็เป็นบางคนเท่านั้นแหละค่ะ
โควิด
ไม่เป็นไร
เราพูด เราเปิดปากพูดนะมันก็ไม่ได้ เพราะว่ากล้องจับ
คิดน้อยใจก็เป็นธรรมดา
เราก็ต้องปิดปากพูด พอปิดปากพูด เสียงมันก็ไม่ลอดเลนออกมา
เดี๋ยวเราก็จิตใจเราก็จะได้เข้มแข็งต่อไป อันนี้ก็คือบทเรียนเราว่า เออ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าทุกคนเขาเห็นใจแม่หอม แล้วก็ให้กำลังใจแม่หอมเยอะเลยค่ะ
ไม่เคยลงหนูเลยนะ
ก็
ไม่เคยลงหนูเลย หนูก็จะเรื่อยๆ หนูจะอยู่ในเบื้องหลังตลอด
โอ้ ป้าคำใสก็โดนมาเยอะ
พอหนูออกไปสู่เบื้องหน้า
จ้ะ
เบื้องหน้าในแค่นี้อะ
ไม่เป็นไรเนาะ
ลงเลย ลงหนูเลย
ก็ช่างเถอะ ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะ แม่บ่าวหอมเราไม่ต้องคิดอะไร เราสู้ต่อไป เราก็ทำดีของเรา ใครไม่เห็นก็ช่าง
ค่ะ
แล้วแต่เขาเนาะ
ก็สงสารพ่อผู้ใหญ่นั่นแหละ
นะ ก็
โอ้ ก็
เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ ต่อไปค่ะ เนาะ ไม่เป็นไรหรอก แม่หอม จิตใจดีมากเลยค่ะ ที่มาอยู่นี้ก็มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ ก็แม่บ่าวหอมไม่เคยพูดให้ใครเลยนะคะ มีแต่ทำอย่างเดียวค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เสือเอ๋ย ไปไหน ไปไหนเสือ ไม่ไปสกลเหรอ อีแม่จะไปสกลนะ เหรอ ไปรถลัดนั้นบ่ ไปรถ เออ โอ้ เจอกันอยู่ที่นู่นแหละ
ครับผม
เจอกันอยู่ที่
เห็นทำอะไรแถวนี้กันเยอะแยะ
โอ้ มาให้กำลังใจแม่บ่าวหอมนะคะ
ครับ มาให้กำลังใจแม่บ้านบ่าวหอม
จ้า ก็ทัวร์ลง
เมื่อวานทัวร์ลง
จ้า
ครับ
คือ FC นะไม่เข้าใจ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ